ต้นนี้คือออดิบดำนะคะเพื่อนๆไม้ประเภทบอนนะคะตระกูลบอน ชอบน้ำนะคะชอบน้ำชอบแดดค่ะเพื่อนๆนะคะวิธีการปลูกก็ปรุงดินร่วนเข้าไว้แล้วก็ให้น้ำเช้าเย็นนะคะแต่ถ้าฤดูฝนถ้าฝนตกก็ไม่ต้องให้ค่ะปล่อยให้เขา ได้รับน้ำฝนเต็มๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดูแบบเต็มๆจุใจเลยนะคะไปชมคลิปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาชมฟอร์มเต็มๆของออดิบดำนะคะเพื่อนๆค่ะออดิบดำหรือว่าว่านสบู่เหล็กนะคะเป็นไม้ประเภทบอน กินได้ทั้งก้านใบทั้งหัวแล้วก็ทั้งยอดของเขานะคะเพื่อนๆค่ะเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะแม่ดอลล่ายังไม่เคยกินนะคะ ฟอร์มเข้ามาเต็มๆแล้วค่ะทั้งสองต้นนะคะ ต้นโน้นนะคะปลูกใส่เข่งค่ะ เป็น เง่าที่ซื้อมาผ่านเพจนะคะเง่าใหญ่เขาก็โต ได้ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายมากนะคะว่านสบู่เหล็กหรือว่าออดิบดำนี่ปลูกง่ายใบสวยใบใหญ่ใบยักษ์นะคะเพื่อนๆลำต้นเขาก็สวยค่ะ นะคะเดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดูใกล้ๆแถมลูกดกอีกต่างหากค่ะไม้ประเภทบอนนี่ลูกดกนะคะเพื่อนๆเลี้ยงตั้งแม่ต้นสองต้นเนี่ยขยายพันธุ์ได้เยอะเลยค่ะนะคะ นี่เลย เขาไม่มีความด่างนะคะเขา เป็นใบสีเขียวนะคะใบสีเขียวแต่โดดเด่นที่บริเวณขอบแล้วก็เส้นใบนะคะขอบเขาจะสีม่วงนะคะเพื่อนๆคลิปม่วง แล้วก็ก้านใบของเขาเนี่ยนี่ค่ะ มีเหมือนนวลๆเคลือบก้านใบสีม่วงเข้มนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้คือเบาๆนะคะยังมาไม่เต็มแบบสุดนะคะยังไม่สุดนะคะต้นแม่ต้นนี้ แล้วเนี่ยค่ะลูกของเขาออกมา เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้น่าจะมีอยู่ 2 3 3 หน่อนะคะ นี่เลยเพื่อนๆเขาจะใหญ่กว่านี้นะคะ เหมือนก้านทูนเลยค่ะเพื่อนๆนี้เขาเรียกว่าออดิบดำเนาะ ก้านทูนเรียกออดิบขาวนะคะเพื่อนๆนี่ต้นนี้ปลูกลงดินนะคะ ดินบริเวณนี้คือแม่ดอลล่านี่ปล่อยให้หญ้าคลุมเลยนะคะเป็นดินบริเวณแนวกำแพงค่ะแล้วหญ้าเขาก็คลุมก็คือตั้งใจให้เขาคลุมนั่นแหละค่ะเสร็จแล้วพอสังเกตว่ามีไส้เดือนนะคะ มีขุยไส้เดือนขึ้นก็ถอนหญ้าออกแล้วก็เอา ไม้ใบต่างๆนี่มาลงค่ะ แล้วก็ การปรุงดินก็ใช้ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกเนี่ย เทเป็นกระสอบกระสอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็พรวนดินขึ้นมา ใช้เสียมนี่ค่ะ เพื่อนๆไม่มีอุปกรณ์ทำสวนแบบยิ่งใหญ่อลังการใช้เสียมนี่นะคะขุดขุดขุดแล้วก็ลาด แล้วก็เทปุ๋ยคอกลงไป บริเวณหน้าดินนะคะ ส่วนหลุมที่จะปลูก ต้นไม้ก็รองก้นหลุมด้วย ปุ๋ยคอกนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ก็โตได้ดีนะคะ โตได้ดีค่ะเพื่อนๆ ใช้ธรรมชาติในการปรับดินนะคะ ก็คือให้หญ้าคลุมก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ฟอร์มมาเต็มมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสวยงามมาก ออดิบดำเป็นไม้ประเภทบอนก็จะชอบน้ำนะคะเพื่อนๆชอบน้ำ ชอบแสงแดดนะคะเขาไม่กลัวแดดเลย ยิ่งได้แดดยิ่งโตนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะปลูกออดิบดำบอนดำ ออดิบขาวนะคะเพื่อนๆต้องมีพื้นที่ให้เขาแล้วก็กะระยะให้ดีๆนะคะเพื่อนๆให้ต้นของเขาเนี่ยแผ่กว้างออกนะคะ โชว์ความ ใหญ่โตอลังการของเขาถ้า ปลูกแบบเบียดเบียดกันเนี่ย เขาก็จะเหมือนชะลูดขึ้นนะคะเพื่อนๆความกว้างของเขาจะไม่กว้างนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็แม่ดอลล่า ตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่จะให้ระยะขนาดนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ก้านของเขาเนี่ย สั้นเกินนะคะ ให้เขายาวขึ้นมาหน่อย ก็เลยเอาเจ้าบอนดำแบล็กเมจิกเนี่ยมา วางไว้ตรงกลางนะคะ ปลูกไว้ตรงระหว่างเข่งกับ ต้นออดิบดำที่เอาลงดินนะคะเพื่อน นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ยิ่งหน้าฝนนะ โอ้โห สวยจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ใบที่ขลิบม่วงนะคะเพื่อน มองเห็นชัดไหมคะ เขาจะขลิบม่วงๆนะคะ หลังใบของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อน นี่เลยค่ะ นะ ต้นที่เอาลงกระถางเนี่ย เขาจะให้หน่อดกมาก อาจจะเป็นเพราะไหลของเขาเนี่ยไปชนขอบกระถางนะคะ เขาก็เลยดัน ไหลขึ้นมาแล้วก็งอกเป็นหน่อนะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดูค่ะ ออดิบดำต้นนี้แม่ดอลล่าเลี้ยงลงกระถางนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นต้นแรกที่พี่ที่ทำงานนี่เอามาฝากนะคะ เขาจะ ฟอร์มมา ได้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆโตแค่นี้นะคะ ไม่ <laughs> ไปได้สุดแล้วค่ะ แต่ที่น่า ทึ่งก็คือในกระถางเนี่ยเขาให้หน่อดกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แม่ดอลล่าแยกออกใส่ถุงดำได้ 4-5 หน่อแล้วนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็คือเป็นหน่อชุดใหม่นี่ค่ะเพื่อนๆเขาเกิดตามไหลนะ งอกขึ้นมาเรื่อยๆค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเอาไปลงดินนะคะเขาก็จะฟอร์มใหญ่เหมือนต้นคลิปนะคะ เหมือนต้นนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดกจริงๆนะคะ ตอนนี้ก็คือ เนี่ยมีหน่อที่ชิดกันก็มีนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ9หน่อแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยถ้าขุดอีกนะคะพรวนดินใส่ปุ๋ยเพิ่มเขาก็จะให้หน่ออีกนะคะได้ หน่อ จากต้นแม่หนึ่งต้นนี่เป็น10เลยนะคะเพื่อนๆ สุดยอดมากเลยนะคะกินได้ด้วยเป็นไม้สวยงามด้วยนะคะ โชว์ทั้งใบโชว์ทั้งก้านนะคะ ไม้ประเภทบอนนะคะชอบน้ำนะคะชอบน้ำขังได้ค่ะน้ำขังได้นะคะพวกออดิบเนี่ยค่ะน้ำเฉอะแฉะนะคะได้นะคะชื้นๆอย่างเงี้ยเขาชอบนะคะแต่ถ้าขังนานเกินก็ตายเหมือนกันนะคะเขาไม่ใช่แบบบอนนานะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวจะมีต้นข้างในนะคะอีก2ต้นค่ะเดี๋ยวพาไปดูค่ะ เดี๋ยวพามุดดงบอนนะคะเพื่อนๆมุดเข้าไปตรงนี้นะคะ แต่ก่อนก็คิดว่าเว้นทางเดินไว้กว้างกว้างนะคะตอนนี้คือ ไม่มีทางให้เดินแล้วค่ะ ฟอร์มต้นไม้นี่แบบมาเต็มมากนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกใส่กระถางนะคะกระถางไซส์จิ๋วมากเลยนะคะนี่ค่ะพอเขา ได้รับแสงแดดแบบ ประมาณครึ่งวันนะคะบริเวณนี้ใบของเขา จะยาวอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะก้านใบของเขาจะยืดยาวนะคะลำต้นของเขาก็จะไม่อวบ เขาจะสูงชะลูดนะคะเพื่อนๆค่ะอย่างนี้เลย โอ้ยนี่ดูก้านของเขาแม่ดอลล่ากำลังหามุมที่จะยกเขาออกไป วางไว้ข้างนอกนะคะแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้เขาให้ไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นแล้วก็เอ็นดูสงสารเขาเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาอยากโตนะคะ อีกต้นนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะอันนี้ตั้งใจให้เป็นป่าบอนเลยนะคะอันนี้เอาลงดินค่ะ นี่เลยค่ะกำลังดันตัวให้พ้นกับ อะไรนะ คะน้าแอฟริกานะคะหรือผักผงชูรสนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ กอเริ่มใหญ่นะแผ่กว้างนะคะ ให้หน่อแล้วด้วยให้หน่อด้วยค่ะเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ กินได้สวยด้วยนะคะ ครบค่ะเพื่อนๆค่ะ บริเวณที่แม่ดอลล่าปลูกไม้ใบเนี่ย มีของกินแทรกอยู่นะคะ ทั้งพืชผักสมุนไพรต่างๆนะคะ แล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกนี่ก็กินได้ เป็นต้นๆไปนะคะ อย่างเช่น ชบาเมเบิลกินได้ค่ะนะคะ ออดิบขาวหรือว่าก้านทูนกินได้นะคะเพื่อนๆ <laughs> เห็นไหมคะ กินได้2อย่างแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มาฝั่งนี้ กระเพรา นะคะ กินได้ มะเขือกินได้นะคะเพื่อนๆ ผักผงชูรสกินได้นะคะ แล้วก็จะมี น้องตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ด้านล่างของบอนดำแบล็กเมจิกเนี่ยคือใบงาชิโซแดงนะคะ กินได้ค่ะ แล้วก็ ฟ้าทลายโจร ใบแมงลักนะคะ อยู่บริเวณนี้ค่ะ เพื่อนๆของกินแทรกอยู่นะคะ มะเขือยาวมะเขือเทศนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าสวยอย่างเดียวนะคะ อิ่มท้องด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ ก็ตั้งใจอย่างนั้นนะคะ ตั้งใจที่จะจัดสวนให้แบบผสมผสานกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ พืชผักสวนครัวที่มีกลิ่นฉุนก็เป็นการไล่แมลงนะคะ ไม่ให้มารบกวนไม้ใบ ที่เราปลูกมากเกินไปนะคะ คือ มีบ้างค่ะที่มีแมลงมากัดมาเจาะไม้ใบแต่ก็ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ ถ้าปลูกเดี่ยวๆเนี่ย ถ้าพวกแมลงลงเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนะคะ แต่เพราะกลิ่นฉุนของ พืชผักสมุนไพรนะคะทำให้ไม้ใบที่แม่ดอลล่าเลี้ยงเนี่ย ได้ใบสวยๆไว้ชมนะคะเพื่อนๆค่ะ บริเวณนี้ก็มีนะคะ มีออดิบดำที่แม่ดอลล่าเอาลงดินนะคะ นี่ค่ะ เริ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ เริ่มฟอร์มมาแล้วค่ะ ฟอร์มเริ่มมาแล้วเนี่ย ก็เบียดเบียดกันขึ้นกระดาวกระจายนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีของกินก็คือข่านะคะ ข่าแล้วก็ผักโง้นนะคะเพื่อนๆ ที่ขมๆอร่อยๆนะ ภาคเหนือเขาเรียกผักเชียงดาหรือเปล่าแม่ดอลล่าไม่แน่ใจนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้ยปลูกง่ายโตเร็วสวยด้วยกินได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆครบเลยนะคะ ออดิบดำค่ะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชม ความงามของออดิบดำที่ฟอร์มมาเต็มๆนะคะ สวยทั้งใบ สวยทั้งก้าน สวยทั้งขนาดทรงพุ่ม สวยด้วยกินได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ อาหารตาอาหารใจนะคะ <laughs> แล้วก็ลูกดกนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการออดิบดำไปปลูกนะคะมีแม่ดอลล่ามีแบ่งปันนะคะ มีหน่อของเขาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เอาไปปลูก ไว้ชมสวยๆเลยจ้า รากเดินดีนะคะ ต้นแข็งแรงนะคะ ก็คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ